สวัสดีครับ อันนี้ก็ปลูกต้นหมากทุเรียน ปลูกแบบต้นคู่ ผมก็ปลูกระยะห่างกันระหว่างต้นนี่ก็เมตรหนึ่ง นี่ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็ขุดหลุม ผมขุดหลุมลงไป แต่ว่าบ่ได้ให้ท่วม บ่ท่วมดินปากถุง ดินที่เขาชำมานะครับ หลังจากผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง คันสิว่าแตกยอดบ่กะ นี่ก็มียอดครับ เบิ่งอีกต้นหนึ่งมันนั่นนะ ระหว่างขนส่ง ผมปิดบ่ดีก็เลยยอดแห้ง นี่ยอดแห้งไปเลยครับ แต่ว่าหลังจากปลูกมาได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆ ก็นะครับ เริ่มป่งใบ เริ่มป่งใบใหม่ เดี๋ยวค่อยพิจารณาซ่อมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนี่ครับ เริ่มป่งใบ อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หลงลับแลครับ สั่งมาปลูกสี่ต้น ผมปลูกหลุม ต้นคู่สองคู่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับ อีกต้นหนึ่งแห้งๆ เลย <laughs> มันแห้ง แห้งหลาย เพราะว่าคลุมถุงมาบ่ดี รถแล่นมาประมาณ 180 กิโลครับ คลุมถุงบ่ดี แต่ว่าต้นนี้ก็ยังงามอยู่ ต้นนี้คลุมถุงดีครับ เป็นพันธุ์หลงลับแลเนี่ย ผมปลูกต้นคู่ครับ ต้นนี้กับต้นนั้น คู่กัน ห่างกันเมตรหนึ่งครับ ปลูกไว้ข้างๆ บ้านนี่แหละ ปลูกไว้เพื่อได้กินหมากครับ แต่ว่าต้นนี้แห้งไปเลย ต้นนี้แห้งเลย เพราะว่าผมคลุมมาบ่ดี แต่ว่าบัดทีนี้ผมเลยมาตัดต้น แต่ว่าบ่ให้ถึงหม่องกิ่งทาบเด้ครับ นี่กิ่งทาบมันจะอยู่ประมาณนี้ ผมตัดหม่องแห้งๆ นี่ออกปุ๊บ ทีนี้นี่ครับ เขาก็เกิดกิ่งใหม่มา หลังจากผมตัดได้อาทิตย์หนึ่งเด้นี่ครับ นี่ก็เป็นยอดใหม่ เป็นยอดใหม่ ทุเรียนหลงลับแลครับ เดี๋ยวถ้ามันเป็นจั่งใดอะ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ อันนะ มือใหม่หัดปลูก ผมขุดหลุมเสมอดินครับ ปากถุงมันสิเสมอดิน ผมก็เอาหญ้าที่ผมตัดออกละ คลุมๆ แล้วก็เอาปุ๋ยมูลขี้ไก่เดือน มาโรยๆไว้ หลังจากปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง กลับมาบ้านก็มาปลูกไว้ อันนี้ผมเอานั่งร้านเหล็ก มันแบบว่า <laughs> อยู่บ้านมันมีนั่งร้านเหล็ก ตอนเฮ็ดงานมันมีนั่งร้านเหล็กเหลือ ผมก็เลยเอามาตั้ง แล้วก็เอาสแลมเขียวบังไว้ทางเทิงครับ คือบ่ให้ถืกแดด เฉพาะช่วงแดดจัดๆ ช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายโมงครับ ทั้งสองอัน ปลูกเป็นระบบต้นคู่ครับ ก็หวังว่าสิได้กินหมดละ อันหลงลับแลผมนี่ <laughs> นี่ก็ปลูกต้นคู่ ผมใช้น้ำหยดเอาครับ เพราะว่าผมบ่ได้อยู่บ้าน ผมไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด ผมกลับมาอาทิตย์ละเทื่อ ก็บ่ค่อยได้มีเวลารดน้ำให้เพิ่นแหละ ผมก็เลยเฮ็ดสายหยดน้ำไว้ครับ เฮ็ดน้ำหยดไว้จั่งซี้ครับ ต้นนี้ก็น้ำหยดไว้จั่งซี้ครับ เอาเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็กันไว้บ่ให้เขาถืกแดดตอนแดดจัดๆ ครับ <laughs> มันง่ายดีเด้ล่ะ <laughs> ผมเอานั่งร้านตั้งแล้วก็เอาสแลมเขียวมามัดๆ เอาโลดนี่ครับ มันเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนั้นมัน เมื่อกี้นี่มันเป็นพันธุ์หลงลับแล อันนี้หมอนทอง หมอนทองนี่ปลูกได้ 2 เดือนแล้วครับ ตัวนี้ปลูกได้ 2 เดือน บัดทีนี้ก็เลยสิหาคู่เขามาปลูกนี่ ผมขุดหลุมไว้ นี่ขุดหลุมไว้นี่ ว่าสิหาคู่เขามาปลูกคู่กับต้นนี้ครับ นี่ก็ใส่น้ำหยดครับ น้ำหยด นี่ก็ปลูกมาได้ 2-3 เดือนแล้ว ต้นก็เริ่มนั่นแหละครับ ใบก็เริ่มแก่ นี่ก็แตกยอดใหม่แล้ว เบิ่งผลเป็นจั่งใด สิได้กินบ่ได้กิน นี่ก็ยอดใหม่ กำลังแตกยอดครับนี่ แตกยอด โอ้ เมื่อกี้ผมเอาน้ำหมักอันบักนัด น้ำหมักสับปะรดมาหด ให้ปุ๋ยทางใบ <laughs> ผมบ่ได้ผสมน้ำเด้อล่ะ เดี๋ยวสิเอาไปจักหน่อย เดี๋ยวสิเอาน้ำมาล้างก่อน พอให้เขาติดแล้วก็สิเอาใส่บัวมาหดล้าง ให้มันออกจากใบ ห่าเทื่อมันเค็ม แต่ก็คิดว่ามันบ่เค็มหรอกว่า เพราะมันเป็นปุ๋ยชีวภาพ ครับ นี่หลุมหนึ่ง หลุมนี้ก็สิหาหมู่มาปลูกครับ ปลูกหมอนทองจักคู่หนึ่ง แล้วก็ปลูก อันนั้นก็ปลูกหลงลับแลสองคู่ครับ หวังว่าสิได้กินครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้ามา เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ